สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของSoomnyVivii แล้ววันนี้นะคะ เรามาอยู่กันในช่วงสุมเปิดสุ่มนั่นเองครับผม ว้าว และวันนี้นะคะ กล่องสุ่มที่เราจะเปิดกันนั่นก็คือ Skullpanda รุ่น City of Night นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ดีมากเลยนะคะ แล้วก็สวยมากๆด้วย งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะคะ จะได้ไม่เสียเวลากันเนาะเอาละนะคะ เปิดแล้วนะทุกคน1 2 3ไม่ออก และนี่ก็คือ City of Night ของเราในวันนี้นะคะ ชำๆ บางหมดเลย secret ในบล็อกใหญ่นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 12 ตัวนะ พร้อมกับรอลุ้น secret เลยนะคะ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเปิดกันเลยดีกว่า อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ทุกคนเหมือนเขาให้เป็นซิมการ์ดมาด้วยอ่ะ นี่เหมือนซิมการ์ดเลย ในตัวกล่องนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวแบบนีออนนีออนแบบนี้นะ สร้างความเจ้มจนให้กับการแกะในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะ <laughs> เดี๋ยวเราจะกรีดทั้งสองกล่องเลยนะคะกรีดจากด้านล่างนะ เพราะว่าเผื่อลุ้นได้ secret เราก็จะได้เก็บได้นะคะ นี่ ใครที่จะเปิดนะคะ ก็ขอให้ระวังมือกันนิดนึงนะคัตเตอร์มันค่อนข้างคมนะคะ และตัวแรกนะคะนั่นก็คือ จุ๊บ แจงอุ้ยน่ารักอะ detail ของโซ่น้องคือดีมากทุกคน นี่เลย น้องมีสีฟ้านะคะ ซึ่งเป็นตัว secret หรือเปล่า อ๋อยัง น้องมีชื่อว่า Heart Seeker นะคะ Heart Seeker สำหรับรุ่นนี้จะไม่มีฐานมาให้เรานะ ส่วนตัวการ์ดที่อยู่ข้างในเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับจอยเกมนะคะ และตัวที่สองนะคะ ก็คือมีแมวมาด้วย เอายังไงลูก จะอยู่ตรงไหน เลือกเลขที่ออก Secret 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 ชุบชุบ นี่เป็นตัวสีเขียวแบบนีออนนีออนฉันไม่รู้ฉันต้องแบบวางยังไงให้ดูแบบดูดีอะด้านหน้าด้านหลังของน้องก็จะเป็น detail สวยๆเลยนะ ตัวนี้ไม่ค่อยกล้าอ่านออกเสียงเท่าไหร่งั้น โอเค น้องอ่านว่า Traveler นะคะ น้องเป็น Traveler นะ ก็ถ้าเกิดว่าพี่อ่านผิดยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ มีความหมวกทุกคนดูที่ความหมวกข้างหน้าของน้องนะคะ เหมือนกับว่าเป็นหมวกที่ ดูแพงอะ่ะ มีรอยขาดนิดหน่อยเหมือนเป็นแบบสไตล์ที่เขาแบบจริงจังจะทำให้มันเป็นแบบนี้เอาละค่ะมาถึงตัวที่3ของเรานะ สัมผัสจากด้านนอกเนี่ยรู้สึกว่า จะมีหมวก จะมานั่งอ้วกทำไมโจโก้ <laughs> มานั่งอ้วก อ่ะนี่ก็คือตัวที่ออก อุ้ยตัวนี้ดีตัวนี้สวยมาก ดูที่เปลือกตาของเรานะคะ มี glitter ด้วยนะทุกคนดูดีเลยทีเดียว ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนมีผ้าคลุมนะคะ ส่วนด้านหน้าอีกนิดนึง detail ก็คือมีเป็นแบบเหมือนกระเป๋าอะกระเป๋าสงกรานต์อะ น่ารักจัง น้องมีชื่อว่า Meditator นะคะ ก็ น่าจะอ่านแบบนี้แหละ พี่ปางก็ลองดูว่าอ่านถูกไหมน่าจะใช่นะคะน่าจะใช่แน่นอน ชึบ ตัวที่4นะคะอุ้ย อุ้ย อุ้ยตัวนี้สวยมากตัวนี้เป็นตัวที่เราเจอหน้ากล่องแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากได้มากจริงๆอะทุกคนเพราะว่าตัวนี้น้องสวยมากอย่าบอกนะอ๋อ ตกใจหมดเลยสวยขนาดนี้นึกว่า secret แต่ไม่ใช่นะน้องเป็นตัวธรรมดานะดู detail น้องที่สวยมากคือจะเป็นตัวละครที่มีความเฉี่ยวคมทางด้านสายตามากนะคะทุกคนแล้วก็มีสีแดงสดใสโอ้สวยอะ ใจหมดเลยน้องมีชื่อว่า Law Executor นะคะน่าจะอ่านประมาณนี้ <laughs> ช่วยพี่บางอ่านหน่อยมีความญี่ปุ่นญี่ปุ่นไซไฟไซไฟเดี๋ยวเราค่อยมาโหวตกันดีกว่าว่าเราชอบตัวไหนมากที่สุดเอาละค่ะต่อไปเราจะถึงครึ่งทางของการเดินทางของเราแล้วนะคะเพราะว่าเป็นตัวที่5กับตัวที่6นะกล่องนี้คือหนักกว่ากล่องนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะกรีดก่อนเลยนะคะเราก็จะเปิดพร้อมกันทีเดียวกล่องที่เบากว่านะคะนี่เลย อุ้ย อุ้ยมีความขน จำจำทุกคนตัวนี้มีความขน มีความขน fur ว้าน่ารักมากอ้ายน้องเหมือนจะเป็นตุ๊กตาเลยอะแล้วทุกคนดู detail ตรงมือนะคะ เหมือนกับว่าเขาเนี่ยกำลังกุมผ้าพันคอของเขาไว้เหมือนไม่ให้มันตกอะทุกคน ตัวอื่นนี่คือเท้ายันพื้นหมดเลยนะ อันนี้คือกุมผ้าพันคอ ไม่ใช่ตัว secret แต่อย่างใดนะคะ สวยขนาดนี้ไม่ใช่ secret นะทุกคน น้องมีชื่อว่า Puppet Singer นะคะ น้องเป็นนักร้องนั่นเองนะคะ ในกล่องของน้องจะแถมเป็นเหมือนพัดมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะติดให้ดูตอนที่เราสรุปแล้วนะว่าเราได้ตัวอะไรบ้างนะ ไปต่อแบบต่อเนื่องตัวนี้หนักมาก และตัวที่ออกนั่นก็คือ จุ๊บจุ๊บ วิพี่ปางชอบผมเขาน่ารักมากนะคะ มันเป็นเหมือนกับเป็นผมถักอะทุกคนเขาเรียกว่าทรงอะไรนะวิมันเป็นเส้นเลยเว้ยทุกคน แต่ว่าอย่าไปดึงเยอะนะเดี๋ยวมันหลุด สีคือตัดกันระหว่างสีชมพูกับสีฟ้านะคะ ดวงตาที่ใสแจ้วของน้องก็คือเบลเวอร์น้องก็จะมีชื่อว่าแดนเซอร์นะคะ น้องเป็นนักเต้นนะอุ้ยเหมาะสมเหมาะสมชุดทะมัดทะแมง มัดผมไว้สูง คือเหมาะสมที่จะเป็นแดนเซอร์มากๆนะคะ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 6 กล่องเท่านั้น secret ต้องอยู่ใน1ใน 6 นี่แหละ เชื่อเถอะ พี่เชื่ออย่างนั้น ถ้าเป็นตัว secret ขึ้นมานะ พี่ปางสัญญาเลยว่าพี่ปางอ่ะจะตัดขน secret secret ถามเพื่ออะไร จริงๆแล้วซีรีส์นี้เนี่ยจะมีหลายสีมากๆเลยนะคะ ครับ ชำจามนี่ไง ตัวนี้เป็นสีเหลืองมีชื่อว่า Pet Cat นะคะ น้องถักเปียด้วยทุกคน อุ้ยมีเขี้ยวด้วยตัวอื่นไม่มีเขี้ยวตัวนี้มีเขี้ยวน้อยด้วยน่ารักมาก ซีรีส์นี้เนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็นซีรีส์ที่ออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงนะลำดับที่ 8 ตัว secret อย่างแน่นอนต้องออกมาแล้วล่ะ เพราะว่าเลขมงคลมาก มีขนาดเบา แต่เปี่ยมไปด้วยพลังงานบางอย่าง ฉะนั้นเราจะเปิดแล้วใน 3 2 1แชม Nerdy Bodyguard เจ้าบอดี้การ์ดแสนสุขสนนั่นเอง น่ารัก ในซีรีส์นี้เหมือนกับว่าเวลาเขาลงสีของตัวละครนะคะ มันจะมีความ glitter glitter ด้วยนะทุกคน ผิวเขาจะดูมันๆเงาๆนะ หน้าตาเบื่อๆหน่อย แต่ว่าจริงๆแล้วเขาน่ารักไง เป็นคนน่ารักคนหนึ่ง อย่างที่บอกไปในหลาย ๆ ครั้งนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ตัว secret เนี่ย blind box รุ่นนี้นะคะ ที่เป็นรุ่นทั้งหมดของ Skullpanda เนี่ยก็คือชอบมากๆนะ ต่อไปจะเป็นตัวที่ 9 แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เป็นตัวที่ 8 ตัวที่ 9 เนี่ยก็เหมาะสมที่จะเป็นตัว secret นะคะฮึบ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 สัมผัสดูแล้วเนี่ยก็มีความที่จะมีdetail เยอะ ฉะนั้นมันคงหนีไม่พ้นแล้วปะหนึ่งสองสามอุ้ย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 ดิ้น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 ชุบชุบอุ้ยตัวนี้คือคุณหนูมาก ลูกคุณหนูสุดๆ แน่นอนนะคะว่าเขาเหมือนลูกคุณหนูมากเพราะว่าเขามีชื่อว่า The Princess นั่นเองค่ะ ลูกคุณหนูมากแก ความผมชมพูตาฟ้า โอ้โกธิกสุดๆ และต่อไปจะเป็น 3 อันดับสุดท้ายนะคะ ที่เราจะเปิดกัน ตัวที่เหลืออยู่นะคะ ก็จะมีตัว Ardent Youth โอเค พี่ไม่ได้พูดเล่นนะ เดี๋ยวพี่เปิดให้ฟัง พี่ไปใช้ Google แปลภาษามาแล้วทุกคน
Ardent Youth.
อ่ะ ตามนั้น แล้วก็จะมีตัวที่เป็น Slow Delivery นะคะ และตัวสุดท้ายก็คือ DJ Player นะ หรือใน 3 กล่องนี้จะมี Secret ก็เป็นได้นะคะทุกคน ตัว Secret แน่เลยฮึบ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 ตัวนี้ที่ออก จะเป็นอะไร จับจับดูแล้ว อุ้ยหนึ่งสองครุบพาม DJ Player นั่นเองค่ะทุกคนวู้ฮู้น่ารักจังเลย น้องเป็นเด็กผู้ชายนะคะ มีผมหนามด้วยทุกคน น่าจะคู่กับนี่เลยนะคะ เป็นน้องแดนเซอร์นะเขาคู่กันได้ มีความผมหนาม ผมแบบ detail เยอะๆ และตัวต่อไปนะคะ ตัวที่เราได้นั่นก็คือ prop เยอะจังอุ้ยทำไมมีรองเท้าแยกมาให้ด้วยอ่ะ เฮ้ยหรือว่า แกหรือว่า เฮ้ยฉันตื่นเต้นไปก่อนแล้วนะหนึ่งสองสามฮึบหลังจากที่เราเปิดขึ้นมานะคะ เราก็ได้เป็นน้องตัวที่อ่านชื่อยากจัง
Ardent Youth.
นั่นแหละค่ะ เราได้ตัวนี้มานะคะ ซึ่งน้องเนี่ยมีความเป็นสีส้มมากเลยนะคะทุกคน คือตอนแรกอะพี่ปางก็คิดว่า เอ้ย น้องจะมีความพิเศษยังไง พิเศษตรงที่ว่า อันนี้คือเท้าเปล่าของน้องนะคะ ทุกคนที่เราเห็นว่าเป็นรูปเท้าแมวเนี่ยจะเป็นเท้าเปล่าของน้องนะคะ น้องจะเสริมมาก็คือมีรองเท้ามาให้ค่ะ ไม่รู้ว่าทุกตัวเนี่ยสามารถถอดรองเท้าได้เหมือนน้องไหมนะ อาจจะไม่นะน่าจะเป็นน้องคนเดียวหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองใส่รองเท้าให้น้องกันนะคะ เรียบร้อย น้องก็จะเป็นหนุ่มไฟแรงนะคะ เป็นเด็กผู้ชายนะ คนนี้อาจจะดูเหมือนเด็กผู้หญิง แต่ในกล่องเนี่ยเขาเขียนว่าเป็นเด็กผู้ชายนะคะ และตัวสุดท้ายกล่องที่หนักที่สุดนะคะ พี่ปางคิดว่าอันนี้แหละ สิ่งที่หวัง สิ่งที่คอย น่าจะเป็นตัว secret อย่างแน่นอนค่ะ ฉันก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะ ว่าเป็นตัว secret ค่ะ เอาแล้วนะครับ หนักมาก หนักแบบต้องเป็น secret แล้วป่ะ อย่างเงี้ย ฮึบ และตัวที่ออกนะคะ นั่นก็คือ จำจำจำน้องไม่ใช่ตัว secret นะคะ น้องเป็นตัวน้อง Delivery นั่นเองค่ะทุกคน โอ้โหเสียใจอ่ะ เสียดายนะ ถ้าเป็นตัว secret เนี่ยป่านนี้คือพี่ปังแบบเจ๋งแจ๋วสุดจ้าบสุดจีปดิโดไปแล้วโอ้ยแกฉันเบอะมาก อันเนี้ยคือตอนแรกที่บางคิดว่ามันเป็นถุงกันน้ำเหมือนสงกรานต์จริงๆแล้วไม่ใช่ เขาพันไว้เพื่อไม่ให้สร้อยคอของน้องเนี่ยมีรอยถลอกทั้งสองตัวเลยนี่ว่าแกฉันเบอะมากเอาล่ะค่ะทุกคนในเมื่อเราเปิดครบทั้ง 12 ตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเรามาดูภาพความน่ารักของน้องๆทุกคนกันเลยดีกว่านะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปดูกันเลย let's go เป็นยังไงบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าสำหรับคลิปสุมเปิดสุ่มในวันนี้นะคะสำหรับน้อง Skullpanda รุ่น City of Night นั่นเองค่ะ ถ้าใครชอบตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกกันใต้ล่างด้วยนะ ถ้าใครอยากจะดูต่อนะคะ ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกกันเช่นกันนะคะ เอาว่าน้องๆอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของSoomnyViviiนะ และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้พี่แพรต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย